กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผนึกกำลังกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ แถลงข่าว Air Sea Land Southern International Sport Tourism Festival สองพันยี่สิบสอง กับการแข่งขัน สิบสอง ชนิดกีฬา โดยหวังดึงนักกีฬาไทยและต่างชาติเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย sport tourism นำร่อง เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ประกอบด้วยจังหวัดสงขลา สตูล พัทลุง กระบี่ พังงา ภูเก็ต และสุราษฎร์ธานีค่ะ
ก็มีนโยบายการจัดการมหกรรมการแข่งขันกีฬา เขาเรียกว่า Air Sea Land หรือเป็นการแข่งขัน มหกรรมกีฬาสองมหาสมุทรก็คือมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งประกอบด้วยเจ็ดจังหวัดด้วยกันก็คือ กระบี่พังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีสงขลาสตูลและพัทลุง ซึ่งใช้งบประมาณทั้งหมดเราจะจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือจาก กองทุนกีฬาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้าน จาก สำนักงบโดยผ่านการกีฬาแห่งประเทศไทยมาห้าสิบสองล้านแล้วก็ผ่านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาสี่สิบล้านรวมทั้งสิ้นก็คือสองร้อยสิบเจ็ดล้านบาท ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมทั้งหมดสิบสองชนิดกีฬาคือทางบกทางอากาศและทางน้ำ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่า จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่น้อยกว่าสิบเท่าที่ทางรัฐเราได้ลงทุนเราลงทุนไปสองร้อยสิบเจ็ดล้าน ก็ อย่างน้อยที่สุดสิบเท่าก็คือ สองพัน กว่าล้านและทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและการกีฬาเราประมาณการว่า ในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเราน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณเดือนละ เก้าแสน คนก็น่าจะ สองล้านเจ็ดแสน คนแต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะนี้เราก็มั่นใจว่าน่าจะเข้ามาเดือนหนึ่งไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านคน ซึ่งหนึ่งล้านคนเราถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ในปลายปีเรา ผมคิดว่า มั่นใจนะว่าน่าจะมีวันหนึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คนก็คือเดือนละประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนถ้ารวมไปเสร็จก็น่าจะใกล้เคียง ตามตัวเลขที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ ตั้งเป้าไว้ก็คือสิบล้านคนสำหรับนักท่องเที่ยวและมีรายได้จากการท่องเที่ยวคือ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทซึ่งการจัดมหกรรมกีฬาสองมหาสมุทรก็จะเป็นการต่อยอดกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศซึ่งตั้งไว้หนึ่งร้อยหกสิบล้านคนครั้งประมาณ หกจุดเจ็ด แสนล้านบาทเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นในช่วงของฤดูฝนซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าฤดูฝนโดยเฉพาะอันดามันก็เป็น เข้ามรสุมค่อนข้างที่จะรุนแรงและขณะนี้ เราก็จะเอากีฬาเหล่านี้เนี่ยมาเป็นตัวกระตุ้นและเป็นตัวดึงให้ มีการมีเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดีขึ้นแล้วก็พยายามทำให้ได้เป้า หกจุดเจ็ด แสนล้านถ้าทำให้ได้ถึงเจ็ดแสนล้านได้ก็ยิ่งเป็นการดี